สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกพิศวง ผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากครอบครัวธรรมดา หากได้ก้าวขึ้นมาเป็นคุณนายชั้นสูง จะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำคุณนายฮาริโยจากญี่ปุ่น ในตอนแรก เธอเป็นแค่ครูสอนภาษาญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดา แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดี เธอได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นแอร์โฮสเตส และจากการเปลี่ยนอาชีพครั้งนี้เอง เธอได้พบกับสามีที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากนั้น เธอก็ได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา สามีของเธอไม่เคยแสดงความขี้เหนียวกับเธอเลย ของขวัญแต่ละครั้งที่มอบให้ ก็มีมูลค่ามหาศาล ครั้งหนึ่งในวันเกิดของเธอ สามีได้มอบเกาะแห่งหนึ่งให้เป็นของขวัญ กล่าวกันว่า ปัจจุบันทรัพย์สินของเธอมีมูลค่าถึง1ล้านล้านเยน หรือประมาณ 250,000 ล้านบาท สามีของเธอถูกเรียกว่า เจ้าพ่อถ่านหิน และเป็นมหาเศรษฐีแนวหน้า ซึ่งเขาไม่เพียงแต่มีเงินมากมายเท่านั้น แต่ยังมีสถานะและอิทธิพลที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย จากการรายงานของสื่อมวลชน เจ้าพ่อถ่านหินคนนี้ยังเป็นผู้ที่ได้รับตำแหน่งดาตุก ซึ่งเป็นตำแหน่งขุนนาง ที่ประเทศอินโดนีเซียมอบให้ แก่ผู้ที่มีคุณูปการ หรือทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างโดดเด่น แต่แค่มีคุณสมบัติเหมาะสมยังไม่เพียงพอ เพราะถึงแม้จะมีผลงานที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ยังจำเป็นต้องได้รับการเสนอชื่อ จากสมาชิกในราชวงศ์หรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล ดังนั้นผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้ต้องมีทั้งเงินและอำนาจ มีความสามารถ มีความสัมพันธ์ที่ดี และที่สำคัญที่สุดต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้มีอำนาจในประเทศ ซึ่งสามีของฮาริโยก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติที่กล่าวมา เขาไม่เพียงแต่ใช้อำนาจของตนเองเพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้มาเท่านั้น แม้แต่ภรรยาของเขาฮาริโย ก็ยังได้รับตำแหน่งดาโตะด้วย แต่เดิมฮาริโยมีพื้นเพธรรมดามาก ในช่วงวัยเยาว์เธอเป็นแค่ครูสอนภาษาญี่ปุ่นธรรมดาคนหนึ่ง ที่สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับชาวต่างชาติ แต่ด้วยบทบาทนี้เอง ที่ทำให้เธอได้พบกับสามีในอนาคต ในตอนนั้นฮาริโยทำงานที่สถาบันสอนภาษาญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ที่นั่น เธอได้พบกับสามีที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ แน่นอนว่ามันเป็นการพบกันโดยบังเอิญ ในตอนนั้นทั้งสองฝ่ายไม่ได้สนใจกันและกัน สามีในอนาคตของฮาริโย แค่เห็นว่าในช่วงทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเติบโตอย่างรวดเร็ว เพื่อการทำธุรกิจที่ดีขึ้น เขาจึงมาเรียนภาษาญี่ปุ่นตามคำแนะนำของครอบครัว ดังนั้นในเวลานั้น พวกเขาเป็นเพียงศิษย์และครู โดยความสัมพันธ์ของพวกเขามีแค่เรื่องการเรียนเท่านั้น หลังจากนั้นสามีของฮาริโยก็เรียนจบและกลับประเทศ ฮาริโยเองก็ออกจากงานด้วยเหตุผลหลายประการ พวกเขาจึงขาดการติดต่อกันไปชั่วคราว แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ โชคชะตามีความมหัศจรรย์ในตัวเอง ต่อมาฮาริโยได้งานใหม่ ในบริษัทสายการบินข้ามชาติแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ตามคำแนะนำของเพื่อน และได้เป็นแอร์โฮสเตสในการทำงานเที่ยวบินแรกของเธอ เธอก็ได้พบกับสามีในอนาคตที่นั่งอยู่ในชั้น First Class ซึ่งกำลังเดินทางไปเจรจาธุรกิจ พวกเขาทั้งสองต่างตื่นเต้นกับโชคชะตาที่น่าอัศจรรย์นี้ สามีของฮาริโยเป็นคนที่เชื่อในโชคชะตามาก ดังนั้นเขาจึงรีบขอข้อมูลติดต่อของฮาริโยทันที และนัดเจอกันเพื่อทานข้าวหลังลงจากเครื่องบิน ในขณะที่ฮาริโยเองก็ไม่สามารถปฏิเสธชายหนุ่มที่หล่อเหลาและประสบความสำเร็จในอาชีพได้ พวกเขาจึงเริ่มสานสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ตามความทรงจำของฮาริโย การที่สามีของเธอจีบเธอนั้นโรแมนติกมาก ทุกครั้งที่มีเวลา เขาจะมารับเธอที่สนามบินหลังเลิกงาน พร้อมดอกไม้และไวน์แดงต่างชนิดทุกครั้ง เขาพาเธอไปชิมอาหารที่หลากหลาย ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความชุ่มชื่นหัวใจนี้ทำให้ฮาริโยหลงรักอย่างเต็มหัวใจ และสามีของเธอที่มองเห็นความไร้เดียงสา และนิสัยเรียบง่าย ที่ไม่เคยต้องการของหรูหราของเธอ ก็หลงรักเธอเช่นกัน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่สามีได้สารภาพรักอย่างเป็นทางการ เธอก็ตอบตกลง และพวกเขาก็เริ่มคบหากันอย่างเป็นทางการ และเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน ความรักของทั้งคู่เพิ่มขึ้นทุกวัน สามีของเธอคอยมอบเซอร์ไพรส์ให้กับเธอทุกวัน ขณะที่เธอเองก็มักจะทำอาหารรอสามีกลับมาทานข้าวด้วยกัน ความรู้สึกอบอุ่นของบ้านทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกอยากแต่งงานขึ้นมา หลังจากคบหากันได้1 ปี พวกเขาก็เข้าพิธีสมรส จูงมือกันเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ โดยต้องบอกว่างานแต่งงานในตอนนั้นยิ่งใหญ่มาก จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นงานแต่งงานแห่งศตวรรษก็ว่าได้ เมื่อพูดถึงสินทรัพย์ของคุณนายฮาริโย ที่จริงแล้ว ตอนที่ทั้งคู่แต่งงานกัน พวกเขายังไม่ได้มีเงินมากมายอย่างในปัจจุบัน สามีของเธอสามารถสร้างทรัพย์สินมูลค่า1 ล้านล้านเยนได้ ก็เพราะการสนับสนุนของฮาริโยเอง ฮาริโยไม่เพียงแต่ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล แต่ยังสนใจเรื่องธุรกิจมาก บริษัทเครื่องจักรกลหนักของสามี ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ในเครือบริษัทหลัก เธอเป็นคนจัดการขึ้นมา ในตอนแรก สามีของเธอไม่ได้คิดว่า เธอจะมีหัวทางธุรกิจขนาดนี้ แค่คิดว่าให้เธอลองบริหารบริษัทเล็กๆ เพื่อความสุขของภรรยา แต่ที่เขาคาดไม่ถึงก็คือ ในเวลาเพียงไม่กี่ปีหลังจากที่เธอเข้ามาบริหารบริษัทนี้ เธอได้ขยายขนาดของบริษัทเป็น2 เท่าผ่านการทำธุรกิจกับบริษัทต่างประเทศ ไม่เพียงแค่นั้น ตัวตนของคุณนายฮาริโยยังไม่เปลี่ยนไปจากเงินที่มากขึ้น เธอยังคงรักษาความใจดีและไร้เดียงสาของเธอไว้ เธอมักจะทำงานเพื่อสาธารณะ และคอยติดตามสถานการณ์ของประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยอยู่เสมอ โดยให้ความช่วยเหลือทางด้านสิ่งของและการเงิน แน่นอนว่านิสัยที่ดีงามนี้อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จ แม้เราจะพูดถึงคุณนายฮาริโยว่าไม่ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย แต่ความไม่สุรุ่ยสุร่ายนี้ก็เทียบกับคนธรรมดาอย่างพวกเราเท่านั้น ชีวิตของเธอยังคงอยู่ในระดับที่คนธรรมดาไปไม่ถึง มาเริ่มจากทรัพย์สินของเธอก่อน ฮาริโยมีอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด 6 แห่ง และแต่ละแห่งล้วนมีความสำคัญอย่างมาก ที่แรกคืออสังหาริมทรัพย์ในอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามีเธอ บ้านในอินโดนีเซียนี้จึงไม่ธรรมดา จากภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมา บ้านนี้เป็นวิลล่าระดับสุดยอดสไตล์นอร์ดิก มูลค่าประมาณหลายร้อยล้านบาท ต่อมาคืออสังหาริมทรัพย์บนเกาะบอร์เนียว ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนของพวกเขาทั้งสองคน การตกแต่งบ้านบนเกาะนี้มีความรู้สึกถึงเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างเต็มเปี่ยม โซฟา1ตัวมีราคากว่า 50 ล้านบาท เฟอร์นิเจอร์ทั้งชุด รวมกันมีมูลค่าอย่างน้อย 500 ล้านบาท และนี่ยังไม่รวมราคาของตัวบ้านด้วยซ้ำ ที่ที่ 3 คือสถานพักผ่อนส่วนตัวในสิงคโปร์ โดยมีสระว่ายน้ำและต้นมะพร้าว อ่างอาบน้ำที่ใหญ่กว่าห้องน้ำของคนทั่วไป และตามที่คุณนายฮาริโยเปิดเผย ทั้งเธอและสามีแทบจะไม่ได้ไปที่นั่นเลย แต่ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสถานที่นี้ต่อวัน ก็เทียบเท่ากับเงินเดือนของหลายๆคนใน1ปี ที่ที่ 4 คือคฤหาสน์ในออสเตรเลีย ทั้งคู่มักจะไปที่นี่บ่อยๆ เพราะมีสนามกอล์ฟส่วนตัว พื้นที่ของคฤหาสน์แทบจะเทียบเท่ากับพื้นที่ของอำเภอเล็กๆเลยก็ว่าได้ ที่ที่ 5 คืออพาร์ตเมนต์สูงในญี่ปุ่น ที่ดูเหมือนจะธรรมดาหน่อย แต่ความจริงแล้ว อพาร์ตเมนต์ขนาด 200 กว่าตารางเมตรนี้ เป็นเพียงแค่โกดังเก็บของเท่านั้น ที่สุดท้ายคือบ้านในญี่ปุ่นที่ทั้งคู่มักอาศัยอยู่เป็นประจำ และนี่คือสถานที่ที่พวกเขามักจะเปิดเผยต่อสาธารณะ คุณนายฮาริโยกล่าวว่า บ้านหลังนี้สร้างและตกแต่งเสร็จเมื่อ 10 กว่าปีก่อน มีขนาดประมาณ 300 กว่าตารางเมตร แม้จะมีพื้นที่ไม่ใหญ่นัก แต่เมื่อ 10 ปีก่อน บ้านในพื้นที่ชั้นนอกของบริเวณนี้ มีราคาต่อตารางเมตรถึง 740,000 บาท ปัจจุบัน ราคาของพื้นที่ชั้นในของบ้านอยู่ที่ประมาณ 1,240,000 บาทต่อตารางเมตร และนี่เป็นเพียงราคาของตัวบ้านเท่านั้น เนื่องจากเป็นที่พักอาศัยประจำ การตกแต่งภายในจึงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ตามการแนะนำจากรายการวาไรตี้ของญี่ปุ่น บ้านหลังนี้มีต้นไม้หายากที่มีค่ามากเต็มสวน กลางสวนมีน้ำพุที่นำเข้ามาจากอิตาลี ค่าติดตั้งและค่าขนส่งน้ำพุนี้สูงถึงหลักล้านบาท และราคาของน้ำพุเองก็ไม่ใช่ถูกๆ นอกจากนี้ ภายนอกบ้านยังมีสุนัขเซรามิก และภายในบ้านมีเสือดาวเซรามิก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถูกนำเข้ามาจากอิตาลีเช่นเดียวกับน้ำพุ ภายนอกบ้านดูเรียบง่ายและสง่างาม แต่ภายในบ้านหรูหราและมีความเรียบง่ายผสมผสานกัน พื้นทั้งหมดของบ้านปูด้วยหินอ่อนคุณภาพดี และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ต่างเป็นสินค้าหรูหราจากยุโรปทั้งหมด ในห้องนั่งเล่นมีแชนเดเลียร์ที่มาจากอิตาลีเช่นกัน มูลค่าประมาณ 3 ล้านเยน หรือประมาณ 740,000 บาท เธอจะเปิดโคมไฟนี้ทุกครั้งที่กลับบ้าน โดยบอกว่า นอกจากสามีแล้ว โคมไฟนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุด นอกจากนี้ยังมีพรมแฮนด์เมดคุณภาพสูงปูอยู่บนพื้น มีมูลค่าประมาณ 2 ล้านเยน หรือประมาณ 490,000 บาท ดูแล้วมีราคาแพงมาก อีกทั้งยังมีชุดน้ำชาสไตล์ยุโรปสำหรับแขก ราคาชุดละ 7 ล้านเยน หรือประมาณ 1,700,000 บาท และเชื่อว่ามีอยู่ในบ้าน 2-3 ชุด อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ บนผนังยังมีภาพเหมือนของคุณนายฮาริโย โดยตามที่เธอเล่า ภาพนี้ถูกวาดโดยเพื่อนจิตรกรของเธอในงานเลี้ยงเต้นรำครั้งหนึ่ง เป็นภาพของเธอในงานเลี้ยงของราชวงศ์ไบแซนไทน์ โต๊ะรับประทานอาหารและโต๊ะน้ำชา ที่ตั้งอยู่ในห้องรับแขกก็ทำจากหินอ่อนจากอิตาลี แม้จะหนักมากแต่ก็งดงามมากเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ราคาของสิ่งเหล่านี้ยังไม่มีใครรู้ เพราะคุณนายฮาริโยเองก็ไม่รู้ราคาของพวกนี้ เธอให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้า และกล่าวว่า แค่เห็นว่าสินค้ามีคุณภาพดี จึงซื้อโดยไม่ได้สนใจว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ตามที่กล่าวกันว่า ค่าตกแต่งทั้งหลังของบ้านหลังนี้ อยู่ที่ประมาณ 350 ล้านเยน หรือประมาณ 86 ล้านบาท เมื่อได้ยินตัวเลขนี้ ผู้คนต่างตกตะลึง แต่เมื่อคุณนายฮาริโยเล่าถึงค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เธอกลับดูไม่ใส่ใจอะไรนัก เหมือนกับพูดตัวเลขออกมาแบบไม่ได้คิดอะไรมาก นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ชีวิตสมรสของทั้งสองคนยังคงหวานชื่นมาก หลังแต่งงาน สามีของเธอดีกับเธอมาก และใช้เงินมากมายเพื่อมอบเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกให้กับเธอ ความรักของเขาที่มีต่อเธอ เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งในวันเกิดของคุณนายฮาริโย สามีที่ใจกว้าง ถึงกับมอบเกาะส่วนตัวเป็นของขวัญวันเกิดให้ ในเกาะนั้นยังมีการสร้างบ้าน และติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันตามความชอบของเธอทั้งหมด เธอสามารถไปพักผ่อนที่เกาะได้ทุกเมื่อ และเคยพาเพื่อนไปจัดปาร์ตี้หลายครั้ง นอกจากนี้ สามีของเธอยังทำงานการกุศลร่วมกับเธออีกด้วย เพื่อปกป้องอุรังอุตังก่อนหน้านี้ พวกเขาเคยซื้อเกาะอีกเกาะหนึ่ง ซึ่งได้รับคำชมอย่างมากจากสาธารณชน ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง เมื่อคุณนายฮาริโยถูกถามว่า เธอคิดว่าสามีของเธอมีเสน่ห์อะไรบ้าง เธอตอบด้วยสีหน้าเหยเกว่า เขาไม่มีเสน่ห์อะไรเลย ถึงจะพูดแบบนั้น แต่รอยยิ้มที่ซ่อนบนใบหน้าของเธอก็ปิดไม่มิด แสดงให้เห็นว่าชีวิตสมรสของเธอมีความสุขมาก หวังว่าทั้งสองคนจะประสบความสำเร็จในธุรกิจมากขึ้น และหวังว่าพวกเขาจะยึดมั่นในงานการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการต่อไป และวันนี้เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ สามารถร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าอยากชมเนื้อหาเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ